นี่มันตาสบู่ติ
สวัสดีครับน้องโอมจะไปไหนครับ
สวัสดีครับ จะไปตลาดครับ
ไปซื้ออะไรครับ
ไปซื้อของกินครับ
เหรอครับไปกับใครครับ
ไปกับไอ้แม่แอม
ไปกับอีแม่แอมเหรอไปกี่คน ไปสองคนเหรอ
ไม่ใช่
ใช่สองคนเอง โอเค ไหนพูดสิ ตอนนี้น้องโอมมาถึงแล้วครับ พูดก่อน มาถึงแล้วครับ
น้อง มาถึงแล้ว
จะต้องใส่แมสก่อน
ให้แม่แม่หนูบ่มี
เราขอแม่ก่อน
ให้แม่แม่หนูบ่มี
เอาน้ำแม่ก็ได้ น้องโอมต้องใส่แมสก่อนใช่ไหมครับ ทำอะไรนี่ น้องโอมมาที่ไหนครับ มาถึงที่ไหนครับ
มาถึงที่เซเว่น
โนโลตัสโลตัส
โลตัส
โลตัสครับผม จอนี่จอนี่
แช่ผ้าผา
มาที่ไหน
มาที่ตลาด
โลตัส
โลตัส อยากเอา
หนูอยากเอาอย่าง
อยากเอาอันนี้
นี่มันอาหารหมา
อยากเอา
<laughs> ไหน เฮ้ยเอาออกไม่ได้ ปิดไว้ก่อนเชิม
แอมได้สีตา
ปิดไว้ขึ้นแม่นี่แม่ก็ปิดไว้ แน่นแน่น <laughs> โอมเป็นไงบ้าง อิ่มอร่อยไหม โอมอิ่มอร่อยไหมได้รถโอมอยู่ไหนอะ โอมรถอยู่สาย โอมเห็นรถเจ้าของมานี่ โอ้กินผักเลย กินผักจนหารถบ่พอแล้ว ตึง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  สภาพตอนกลับ
ขาหนูถือนุ่ม
ขาหนูถือยัง
ขาหนูถือ
<laughs> ของเต็มขาหนูเลยติ ว้าว
หนูก็เลยเอาออกก็ได้
โอเคบ๊ายบายกัน บ๊ายบายก่อน แซ่บบ่โอม ว้ากินไปแต่แซ่บแท้วะขอกินค่ะขอกินน้ำหนึ่งคำหนึ่งเลยบ่ ขอกินน้ำเลยบ่ เป็นหยัง ให้บอกแม่ว่าซื้อเองแต่ ซิมนะซิมนะ
กลายไปซื้อตลาดตัว
เอาบ่ให้กินน้ำแต่
กลายไปซื้อตลาดตัว
<laughs> อีกินน้ำกับบ่ได้เนอะแซ่บบ่
กลายไปซื้อตลาด
แม่อยากกินน้ำน้องโอมเนาะ แม่อยากกินกับน้องโอมนะ น้องโอมน้องโอมบายแม่คือบ่ซื้อเองแต่ แม่คือบ่ซื้อสองอันเนาะ โอเคกลับบ้านก่อนนะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับพูดว่า let's go let's go แปลว่าไปได้พูดก่อน let's go พูดก่อน let's go ครับ ไปได้หรือยัง
ไปได้แล้ว
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ โอ้ยสนใจแต่สิกินอย่างเดียวเว้ย เฮ้ย ไอติมอะไรเนี่ย
ไอติมช็อกโกแลต
โอเค หนูชอบกินช็อกโกแลตเหรอ เย็นไหม เย็นหรือยังแอร์เย็นหรือยัง
เย็นแล้ว
โอเคเย็นแล้วไปได้นะ ครับผม น้องโอม หนูจะไปไหน
จะไปหา
ไปหาผู้ใด
หนูจะไปเซเว่น
เซเว่นอยู่ไส
หนูสิไปเซเว่นทุกหา
มาสิแม่เบิ่งเนี่ย แล้วแม่หนูอยู่ไสบ่นี่
ไม่รู้
อ่ะหนูบ่มาข้างหน้าหนูก็บ่ได้ไปเด้ลูกหนูบ่มาใส่แมสอยู่ข้างหน้าหนูก็บ่ได้ไปเด้ โอเค แสดงว่าหนูอยากไปจริงๆ
แม่น้องวายหน้าตังดูสิที่แม่หนูอยากเบิ่ง
หนูต้องใส่แมสก่อน
ที่ขอโทษ
ขอโทษเหรอโอเคไม่เป็นไรถ้าขอโทษไม่เป็นไร
อีแม่อีอย่างสีสุฟ้าน่ะ
อะไร
อีแม่อีอย่างสีฟ้าน่ะ
หนูจะไปเซเว่นไป
แม่ไม่อย่างสีฟ้าน่ะ
สิไปเซเว่นบอ
ไป
แมสหนูเด็
อีแม่ มาหาแม่หนูให้แม่
แมสหนูอยู่ไหนล่ะ นี่แมสหนูสองอันเราได้แมสนี่ ทะแดนใส่เป็นไหม
แม่ของอีแม่ล่ะ
อยู่นี่แหละ
อีแม่มันอย่างอันนี้มันก็เห็นว่าได้
เข้ามาข้างหน้าแม่สิใส่แมสให้ นี่เป็นบาวเนาะ เป็นบาวเถอะวะ ครับ น้องโอม ตอบแม่ก่อนครับ เสร็จสิ้นภารกิจเราเฮ็ดหยัง กินอะไร
กินหม่ำ
กินหม่ำทำอะไร
กินหม่ำ
กินหม่ำนอนแต่ลูก เสร็จสิ้นภารกิจเรากินหม่ำนอนเด้อ โอเคบ่ลูก โอเคครับ ตอบก่อน โอเคบ่โอม เสร็จสิ้นภารกิจแล้วทำอะไร
กินหม่ำ
นอน เอาบายบาย กลับฮอดบ้านโดยสวัสดิภาพ กินหม่ำนอนนะครับ